Trade Structure
เออครับผม
จุดเทรดแม่นยำทำยังไง เราจะมาพูดถึงโครงสร้างราคาทำไมเราถึงต้องรู้ด้วยเนาะในส่วนของโครงสร้างตรงนี้นะครับบางคนก็มองว่าเป็น
ครับ
pattern บางคนก็มองเป็นรูปภาพอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นเทรนด์ไม่เป็นอะไรเลย แต่ทีเนี้ย
อืม
เราก็ต้องรู้ว่าทิศทางของเขา
ครับ
ที่โครงสร้างเขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนเนาะซึ่งถ้าเราจะใช้ในการเทรดเราต้องรู้
ถูกต้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Trade Structure ฮะจุดเทรดแม่นยำนะครับทำยังไงนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาดูนะครับว่าการเทรดโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างราคามันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ทำไมเราต้องมาเทรดโครงสร้างด้วย
อ๋อ ในส่วนของโครงสร้างถ้าตีนึกถึงอ่ะตีนึกถึงโครงสร้างของบ้าน
อืม อ่าบ้าน
โครงสร้างของอาคารนะครับก็ต้องมีโครงสร้างแหละถ้าไม่มีโครงสร้างอยู่ดีแบบ
นะครับ อืม
ก่ออิฐก่อปูนขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยแล้วไม่มีโครงสร้าง
ครับ อืมครับ อืม
ให้เรากับเราเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะถล่มลงได้นะก็จะนึกถึงโครงสร้างก่อนเป็นอันดับแรก
อื ม อ่า
เราก็จะเห็นว่าเนี่ยก็จะมีพิมพ์เขียวของเขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า blueprint ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยภาษาไทยเราจะเรียกว่าพิมพ์เขียวถ้าเราดูกราฟกันบ้างกราฟก็จะมีโครงสร้างของเขาเช่นเดียวกัน
เออมาปริ้นใช่ครับ ครับ โครงสร้างก็จะมีหลายแบบเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมว่าราคาเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นไปทีเดียวเห็นปะแต่มันทำอะไรครับมันจะทำขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นโครงสร้างขาขึ้นโครงสร้างขาลงโครงสร้างขาขึ้นโครงสร้างขาลงไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะจนกระทั่งแบบมันก็เกิดเป็น pattern อะไรต่างๆนะครับผมหลายๆคนอาจจะ เคยเรียนมานะครับในหลายๆ pattern นะครับ
ภาพนี้ทุกคนคิดว่าเป็นโครงสร้างอะไรโครงสร้างฮาร์โมนิก
โดย ถูกต้องครับผมโดยที่อันนี้นะครับก็จะเป็น x นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น a อันนี้ก็คือเป็น harmonic นั่นเองนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าแต่ละ
ครับ
pattern นะครับผมมันมีความสัมพันธ์กันหมดเลยอ่ะอันนี้คืออะไร
Elliott Wave
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ที่ทำเป็นคลื่น
อืม
Motive Wave เนาะที่ทำเป็น 1 2 3 4 5 นั่นเองใส่ตัวเลขไปเลยเป็น1
ครับ ครับ
2 3 4 5มองเป็นโครงสร้าง Elliott ได้ไหม
ก็จะเป็น diagonal ครับ ใช่ไหมอืม
Diagonal ทุกคนเริ่
เออ diagonal คืออะไรอืม
มงงกับคำว่า diagonal คืออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อะไรก็
ครับเออ
Motive Wave เมื่อกี้มีอะไร
เออ
non trend correction อะไรของพี่เขาพิมพ์มาอีก
ครับเออ
คืออะไรกันวะเนี่ย
ครับ
อันเนี้ย นี่คือเหตุผลของวันนี้เลยครับว่า
อืม
โครงสร้างคืออะไรทำไมเราถึงต้องรู้ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
นะบางทีแบบเอ้ยเราฟังคนอื่นพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เราไม่เข้าใจเลยว่าพูดอะไรวะเนี่ย
ครับ อืม
คำศัพท์อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เมื่อกี้ BTS
ครับ
เมื่อกี้ก็พูดถึงพฤติกรรมทองเดี๋ยว
ครับ
พูดถึงฮาร์โมนิก
ครับ
เดี๋ยวพูดถึงอะไรอีก
อืม
Elliott Wave
ครับ
เนี่ยแล้วก็วาดล่าสุดอะไรอีกครับเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าตาบางคนก็มองว่าเป็น pattern บางคนก็มองเป็น รูปภาพอะไรก็ไม่รู้หรือบางคนบอกว่าไม่มี
ครับ
pattern อะไรเลยก็คือเมื่อกี้เนาะ non trend correction อะไรไม่รู้ล่ะ
ครับ อืมครับ
ไม่เป็นเทรนด์ไม่เป็นอะไรเลยอันเนี้ยก็เป็นโครงสร้างชุดหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของโครงสร้างแต่ทีเนี้ย
ครับ อืมครับ ครับ อืม
เราก็ต้องรู้ว่าทิศทางของเขา
ครับ
ที่โครงสร้างเขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนเนาะซึ่งถ้าเราจะใช้ในการเทรดเราต้องรู้
ถูกต้องครับ อืม
นั่นเองนะครับเนี่ยคือสาเหตุที่ว่า
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างด้วย
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรครับ
นะครับ
เพราะว่าเราจะเห็นไหมว่าราคา มันจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงใช่ไหมเนี่ย
อืม
พอราคาปรับตัวลงมาเห็นไหมครับ มันจะกลับตัวก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต่อเมื่อเขาขึ้นมา break high เดิมใช่ไหมครับหมูก็คือ high นี้ใช่ไหมครับพอเขาเบรกขึ้นไปนะครับผมเป็นไงต่อครับราคาถ้าทำการ break high ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นในเชิงภาษาของ SMC นะครับ
อืม
เขาเรียกว่า break of structure ราคาเขาพอเขาเบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ พอเขาเบรกขึ้นไปเป็น change of character นะครับผมแล้วก็ราคาพอเขาเบรกทำ high เดิมทำ high high ขึ้นไปอีกนะครับผม
อืม
เขาก็ได้เรียกว่า BOS หรือว่า break of structure
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นจุดนะครับในการที่จะเทรดไปเรื่อยๆนะครับ พอเขาเทรดไปเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเขาจะวาง SL ไว้ที่ไหนนะครับผมก็คือวาง SL ไว้ใต้ low
อืม
เห็นไหมว่าราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งอะไรครับ จนกระทั่งราคาเขาลงมา break low เดิมใช่ไหมครับ อันนี้ยังไม่มี low ให้เบรกเลยเห็นไหมยังไม่มี
อืม
low ที่ชัดเจนให้เบรกเลย นะครับ เนี่ย low มันอยู่นี่ใช่ไหมครับยังไม่เบรกเห็นไหมพอยังไม่เบรกเป็นไงครับ ปรับตัวขึ้นต่อ
อืม
เห็นไหม พอราคาปรับตัวลงมาเห็นไหม low อยู่ไหน low อยู่นี่ใช่ไหมครับ low อยู่นี่ ก็ยังไม่เบรกเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นไงปรับตัวขึ้นต่อใช่ครับปรับตัวขึ้น
ครับ ดันตัวขึ้นต่อ ภาพโครงสร้างของ SMC อีกส่วนหนึ่งเนาะซึ่งก็จะมี
ครับผม ใช่ครับ
pattern หลากหลายรูปแบบเลยเมื่อกี้พี่แก๊กก็พิมพ์มาอีกบอกว่าเป็น
ใช่
throwback pullback trend zone ได้ไหมครับอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น
อืม ครับผม
Quasimodo อันนี้อะไรเงี้ยก็เป็นโครงสร้างชุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้กันเนาะว่าเอ้ยทำไมเราถึงต้องรู้ในส่วนของโครงสร้างด้วยนะครับ
อืมครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ อืม ครับจนกระทั่งราคาเขาเป็นไงครับ break low ลงมาเห็นไหมพอเขา break low ปุ๊บนะครับผมแล้วทำอะไร break of structure ลงมา
ก็เปลี่ยนเป็นส่วนของการเทรดขา
ราคาก็เป็น อ่า
sell กันบ้างใช่ไหม
ใช่ครับก็ลงมาเป็นขา sell เห็นไหม จนกระทั่งราคาเขาปรับตัวขึ้นมา break ตัว high นี่ใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยน character ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นตัว
QM buy เนาะ
QM buy QM sell นะฮะ
แล้วก็ QM sell นะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับผมตัวของ Elliott Wave นะครับ Elliott Wave เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีอยู่ในหลาย ๆ pattern เลยนะเดี๋ยวไปดู Elliott Wave ก่อนนะครับ Elliott Wave เนี่ยนะครับราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับเป็น5คลื่นใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาเป็น3คลื่นลงมาเป็น3คลื่นนะครับเป็น ABC นะครับเป็น1 2 3 4 5แล้วก็ลงมาเป็น ABC นะครับตามนี้เลยนะครับผมส่วนใหญ่อะราคานะครับก็มันก็มักจะกลับตัวนะครับผมที่ขา C ก็จะเป็นจบการจบหนึ่งรอบนะครับผมหรือว่าการเก็บโครงสร้างหนึ่งนะครับของตัว Elliott Wave อันนี้ก็จะเป็นตัว5ขึ้นไปนะครับเราจะเรียกว่า motif นะครับหรือว่าคลื่นส่งแล้วก็motif
Motif
นะครับแล้วก็มี3คลื่นลงมานะครับเราจะเรียกว่าคลื่นย่อยคลื่นย่อนะครับหรือว่าเป็น corrective นะครับเมื่อจบ corrective นะครับผมราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นมาต่อ นะครับผมเป็นโครงสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
Motif นี่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่า
อย่าง อืม
เป็นคลื่นส่งเนาะแล้วก็ A B C ที่ลงมาเนี่ยเป็น corrective เนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ก็คือคลื่นย่อ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คล้ายๆกับตัวนี้ไหมนะครับหรือคล้ายๆกับตัวนี้ไหม นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับผมอืม
สารพัดรูปแบบเลยนะวันนี้เราก็มารู้คร่าวๆว่า
ครับผม ครับผม
สาเหตุอะไรที่ทำไมเราถึงต้องเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างนะหรือว่าแบบทำไมเราถึงต้องรู้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ เพราะว่ามันจะมีความสำคัญ มันจะมีความสำคัญหมดกันหมดเลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเราจะมี14 วันปั้นเทศสั้นเนาะใช่ไหมครับ
ใกล้ๆนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นกิจกรรมของเราเลยนะครับก็จะเป็น
เร็วๆนี้ อืม ครับผม อืม
14วันนะครับเมื่อกี้ก็มี
ครับ
ตอนที่ introduction เนาะที่ขึ้นมามีไม่ว่าจะเป็น
ครับ
BTS
ครับผมครับ
ทองตัวเด่นใช่ไหมแต่ใกล้ๆของเรานี้เลยก็จะมีกิจกรรม14วันปั้นเทพเทรดสั้นรุ่นที่ 3แล้วนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้แหละ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ใครสนใจนะครับสามารถทักถามหาแอดมินเราได้เนาะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับหรือว่าถ้าใคร
ครับ ครับ
ร่วมอยู่แล้วก็ ไปสนุกด้วยกันนะอาจารย์ซิ่งก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่
ครับผมครับ ครับ
ช่วงนี้เขาไป
อืม
นู่นแหละท่าเทรดสั้น
ไม่ต้องบอกว่ามันเป็นมาท่าที่แบบไอ้กลยุทธ์ที่แบบมันเป็นจุดเทรดได้ที่ได้บ่อยอ่ะ
ก
แล้วมัน็รู้สึกแม่นด้วยไงโคตรแม่นอ่ะเออ
คือ มันแม่นมากนะครับในส่วนตรงนี้ระหว่างที่อาจารย์แบบรอโครงสร้างใหญ่อะไรเงี้ย
แม่นแล้วก็ได้เข้าบ่อยเออ ครับ ครับ
ในภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าอาจารย์จิ้งตีแนวรับแนวต้านหรือว่า
อืม ครับ ครับ
support and resistance เนาะที่ตีไว้ตรงจุดนั้นอ่ะ
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ
อืม
สามารถใช้สัญญาณเนี่ย14วันเทรดสั้นเนี่ย
อืม ครับ
มาช่วย confirming ได้
ครับผมอืม
นั่นเองนะครับในส่วนของภาพเหล่านี้เนาะก็สามารถติดต่อแล้วก็ทักหาแอดมินเราได้นะครับแอดมินเราบอกว่าเปิดรับสมัครแล้วจ้านะครับ
อืม ครับอ่า
พี่วิทยาก็บอกว่ารุ่น3วันละ2รอบบ่ายค่ำนะแสดงว่าพี่วิทยารออยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่า นะฮะอืม
ที่จริงทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็เทรดอยู่ในโครงสร้างเช่นเดียวกัน
ครับ ครับผมอืม
ใช่ไหมเมื่อกี้ บางคนอาจจะมองว่าเป็น Elliott Wave บางคนอาจจะมองว่าเป็น
ครับ
BTS บางคนอาจจะมองเป็นพฤติกรรมทองบางคนมองเป็น
อืม
Harmonic บางคนมองเป็น
ครับ
SMC บางคนมองเป็นอะไรอีก
อืม
หลากหลายรูปแบบเลย QM Quasimodo สารพัด
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราจะพูดรวมๆเป็นภาพรวมเนาะว่าเป็นโครงสร้างราคานั่นเองนะครับในส่วนของ
ครับ อืม
ภาพรวมทั้งหมดที่เราจะพูดถึงในรายการ Trade Structure
ครับ
จุดเทรดแม่นยำทำยังไงนะครับสำหรับเราสองคนวันนี้ครับ
อืม ครับผม
อาจารย์ซิ่งแล้วก็โค้ชตาตีนะครับ
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับเพราะเดี๋ยวมี
สวัสดีครับ
อยู่กันแบบสดๆอ่ะ14 วัน
ค่ะ
เรียนเสร็จปุ๊บใช้เนื้อหาเข้ามาเทรดเลย ดูดีไหม
จัดไหมจัดไหม
ลงมาก่อนลงมาให้จัดเนี่ยนาวได้เลยฮึ
US 30เทรดไหมได้ now แบบช้ามาก
มากเลยอ่ะ
US 100 US 100ก็จ้วงจ้วงจ้วงอ้าว buy เลย buy buy เรียนรู้จากการเทรดจริง
จ้วงใดจ้วงใด กี่ปิ๊ บกี่ปิ๊บ
US 30 TP
เอาจริงเหรอ
เออ US 30 TP
เอา TP เอา DE ก็ TP เออ